สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
แม่ว่า
เรา
อย่าทำให้ตัวเองลำบากแต่ให้เป็นหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์ในการสร้างอริยชนให้สังคมแล้วกันเพราะแม่มั่นใจ
สุขสำราญ ชมสวน
ไม่เคยมั่นใจอะไรมาก่อนเลย สมัยอยู่ทางโลกก็คิดว่าชีวิตต้องทุกข์จนตายพอบวชแล้วเนี่ยทุกข์น้อยลงและไม่ทุกข์ได้อะ ไม่ว่าปัญหาเมื่อวานเนี่ยทุกคนทุกข์หมดเลยเห็นไหมแม่ไม่ทุกข์อะแม่ก็แก้แล้วแม่ไม่คิดว่าบังเอิญเลยที่แม่ต้องเมสเสจของแม่ต้องไปถึงช่วยเขาเล่าให้ฟังอีกเคสถ้าจะเรื่องกฎแห่งกรรมแบบชัดๆผู้หญิงคนหนึ่ง สามีเป็นรัสเซีย เขาเป็นไกด์เพราะฉะนั้น ในวันที่เขาท้องแล้วสามีไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่าเนี่ยผู้หญิงทุกข์ไหมฮะ ท้องโดยไม่รู้สามีจะกลับมาไหมเนี่ยทุกข์ไหม เข้าบ้านไม่ได้แม่ไม่รู้ ก็ไปอยู่กับพี่ซึ่งพี่เนี่ย เห็นน้องทุกข์มากเลย เพื่อนฝูงรู้ไม่ได้พ่อแม่จะรู้ก็เลยพามาหาเรา เราบอกว่าถ้าผู้ให้ชีวิตไม่มีสิทธิ์ฆ่าชีวิตใช่ไหม ในเวลาที่เหลืออยู่ประมาณสัก5 เดือนนั้นน่ะเข้ามาปฏิบัติธรรมกับเรามาแทบจะทุกเสาร์อาทิตย์เลย มานอนด้วยมาไปกลับเท่าที่เขาจะใช้เวลานั้นอยู่กับตัวเอง จนกระทั่ง ก่อนลูกคลอดสามีกลับมา เมื่อคลอดลูกแล้ว1 เดือนเอาลูกมาตัดผมไฟ สมมุติว่าวันนี้วันที่2ไม่ใช่สมมุติวันที่2เดือนนี้นะคะแม่ตัดผมไฟลูกเขาแล้ว ผู้ชายรัสเซียเนี่ยมาด้วยแล้วเขาขอไมโครโฟนพูดว่า เขาไม่อยากจะพูดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแต่เขาเนี่ยตั้งใจมากที่จะประคองขันเอาไว้ มันพูดไม่ออกเลยเพราะเขาพูดคำเดียวเขาไม่คิดว่าสามีจะกลับมาคือไม่คิดว่าผู้ชายที่เป็นพ่อดีกว่าเพราะยังไม่ได้เป็นสามีอ่ะผู้ชายที่เป็นพ่อกลับมา เราก็คิดว่าเรื่องนี้เคสนี้จบ แม่ไปประชุมผู้หญิงโลกที่เจปู มีเมสเสจของแม่ชีบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีอุบัติเหตุ กับผู้ชายเด็กอยู่ที่บ้าน แล้วถูกปาด หลอดลมเกือบขาด หลอดเสียงขาดพูดไม่ได้ เป็นตายเท่ากันอยู่ใน ICU วันที่2พอสักวันที่11แม่รับ message เนี่ย ยังไม่ได้กลับจากอินเดียแม่กลับจากอินเดียวันที่20วันที่12แม่ชีส่ง message ไปแล้วแม่ชีที่เนี่ยน่ารักมากทำงานอุทิศจริงๆนะคะ จำได้ว่าวันที่ผู้หญิงคนนี้มาตัดผมไฟเนี่ยมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาเข้าโครงการจิตประภัสสรแล้วให้ที่อยู่ไว้ว่าทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกับที่ผู้หญิงคนนี้อยู่ในห้อง ICU เขาก็เสียบเข้าหากันเลย ผู้หญิงที่เป็นจิตประภัสสรเป็นแม่ที่ลูกยังไม่คลอดเนี่ยอยู่ที่ปิยเวชนะคะเข้าไปช่วยผู้หญิงที่คลอดลูกแล้วแต่ไม่ฆ่าลูกเดี๋ยวให้ดูนะว่าการไม่ฆ่าเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนี้รอดไม่รอดเท่าๆกันนะคะ หน้าบวมอย่างนี้แล้วนะคะ นอนอยู่ใน ICU พูดไม่ได้ แม่ชีไปเยี่ยมก่อนที่แม่จะกลับคณะแรกบอกหน้าบวมเป็นกะละมังนะคะ แต่ก่อนที่หน้าจะบวมเนี่ยผู้หญิงคนนี้ตอนที่จะตายไม่ตายเนี่ยมือเนี่ยสั่นแล้วเขียนในกระดาษว่าแม่ชี เพราะชีวิตเขาผูกพันกับการรอดจากความทุกข์ ทางโรงพยาบาลถึงติดต่อมาที่เราไงฮะแม่ชีไหนอ่ะมันก็แม่ชีนี่อ่ะแล้วก็ทางนี้ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลนั้นว่านี่คือเคสจิตประภัสสรช่วยหน่อยนี่คือบริการที่เราให้สังคมอยู่ ปรากฏว่าเขาช่วยกันแม่ที่ยังมีท้องกับแม่ที่คลอดลูกพอกลับจากการประชุมแม่มาเนี่ย วันรุ่งขึ้นแม่ก็ไปเยี่ยม ยังอยู่ ICU หน้าบวมอยู่แต่ดีใจ น้ำตาไหล แม่บอกโอ้นี่ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยเขามีไว้ให้ทำกุศลอย่างเดียวเลยนะแล้วแม่ยืนยันไว้ในกฎของกรรมอย่างหนึ่งว่าเพราะเธอไม่ฆ่านะเธอเลยไม่ถูกฆ่าเนี่ย มันล่องแรงมากเลย เชื่อไหมคะวันรุ่งขึ้นแม่ไปเยี่ยมอีกออกจาก ICU ได้เลยลูก มันผูกพันอยู่ด้วยทักธรรมอะค่ะ แล้วแม่ว่าเดี๋ยวเขาออกมาแล้วเขาจะพูดธรรมะให้เราฟังเพราะมันเฉียดตายอะ เพราะฉะนั้น ใครรู้ใครไม่รู้ก็อย่าฆ่านะลูก อย่าคิดร้ายเลยขณะเดียวอย่าทำให้มันมีพิษอยู่ในร่างกายของเราเลยนะอย่าคิดริษยาใครอย่าไปนั่งนินทาใครอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ใครยังไม่รู้ถึงทำแล้วเนี่ยคนอื่นเขาไม่เจ็บปวดแต่เราเจ็บปวดนะ แม่โทรหาคุณยอดรักเอาอีกเคสไหมฮะคุณยอดรักเนี่ยสาปส่งคุณสัญญาเลยนะฮะ แม่โทรหาคุณยอดรักไม่รู้จักกันเลย ไม่รู้จักกันเลยแต่ว่าญาติเขาเนี่ยมาปฏิบัติธรรมคานเข้ามาว่าคุณแม่คุณยอดรักเป็นมะเร็งหนูจะเอาหนังสืออะไรไปให้คุณยอดรักแม่ก็ฝากหนังสือเจ็บเป็นอยู่เป็นตายเป็นไปคุณยอดรักก็ได้เมสเสจจากแม่เป็นเพื่อน แล้วแม่ก็โทรศัพท์ไปคุณยอดรักคะ มะเร็งเป็นที่กายมะเร็งไม่เป็นที่ใจ แล้วที่สำคัญที่สุดคือสปอตไลท์ส่องคุณมากเลยตอนเนี้ย ถ้าคุณเนี่ยไม่เป็นแค่เพียงครูเพลงแต่คุณเป็นครูทางสังคมอ่ะ มือถือไมค์ใจมีคุณธรรมเนี่ย คุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน พีคเลยค่ะ มันจะต้องมีคนกล้าเตือนอะ แล้วเขาพูดออกรายการวิทยุเขาบอกว่าผมขอแฟนเพลงจงรับรู้มันไม่มีอะไรดีขึ้นขอให้แฟนเพลงอย่าเอาไอ้อัลบั้มเพลงของคุณสายันไปทิ้งเลยนะครับไม่คือเขาเริ่มมีม็อบของแฟนของแฟนกันแล้วนะฮะทำลายกันอย่างนี้เลยนะฮะ แต่ธรรมะมันก็ไปเตือนสติว่าเนาะจริงไหมลูกโอ้โหแล้วเขาออกรายการวิทยุดีมากเลยผมก็คิดดีแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นไม่มีใครแก้ปัญหานี้ได้เท่ากับตัวผมผมให้อภัย แม่เขียนเลยว่าการให้อภัยเป็นคุณธรรมของผู้ให้การขอขมาเป็นคุณธรรมของผู้ขอ เขาเนี่ยบอกผมจะเดินเข้าไปขอขมาคุณสายันเองและผมให้อภัยเขาเลยได้ทั้งสองคุณธรรมเลย นี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันมีธรรมะไม่ใช่นั่งหลับตาอย่างเดียวแล้วไม่ให้อภัยคนแล้วก็ไม่ขอโทษคนไม่ได้ มีธรรมะแล้วยังเป็นผู้ฆ่าอยู่ก็ไม่ได้อะลูก แล้วถ้าเห็นใครเดือดร้อนแล้วไม่ช่วยเลยอย่างพวกแม่ก็ไม่ต้องจำเป็นแล้วใช่ไหมก็เกี่ยวอะไรกับฉันละสายัน <laughs> เกี่ยวสิ สังคมมันขึ้นหน้าทุกวันเลยแล้วคนทำงานธรรมะไม่พูดเรื่องธรรมะกับไอ้กรณีนี้เลยมันก็ ชอบกลนะมันเป็นชาวพุทธยังไงไม่รู้พูดกันดูโหวงเหวงเนี่ยแหละลูก เริ่มต้นที่ตัวเองแล้วก็เริ่มต้นกับคนใกล้ตัวนะคะธรรมะเนี่ยอย่าไปดีกับคนไกลตัวแล้วชั่วกับคนที่อยู่ด้วยนะคะ ไปดีกับคนที่บ้านแล้วช่วยดีกับคนทุกคนในที่ทำงานที่ทำงานจะเป็นห้องปฏิบัติธรรมบริษัทนี้มีที่ทำงานกี่ที่คะ มีโชว์รูมกี่ที่แล้วลูก ฮะใช้โชว์รูมเป็นที่ภาวนาเลยใครเดินเข้ามายิ้มเลยลูกอันนี้สอนเทคนิคแล้วนะฮะ หนึ่งลมหายใจเข้าคนข้างหน้าเป็นคนพิเศษสำหรับเราไม่ได้เจอครั้งแรก แต่การเจอครั้งนี้ต้องทำให้มีความ เธอต่อเองสิ ความสุขที่ได้ทำให้ใครสักคนเป็นสุขกรรมของเธอ กรรมที่หนึ่ง แล้วดูฟังเขาเขาจะเลือกมากเลือกน้อยพูดมากพูดน้อยความสุข ซื้อหรือไม่ซื้อความสุข ได้กำไรไว้ก่อนจริงไหมฮะ ลองเปลี่ยนสิยอดขายไม่ขึ้นนะให้มาทำอะไรเลยนี่สอนเรื่องธุรกิจละ เพราะว่าคนเนี่ยจนก็ส่วนหนึ่งไอ้คนที่ซื้อของยี่ห้อนี้ได้ไม่จนหรอก แต่ไม่ค่อยใช้เงิน เลยไม่สะพัด ตอนนี้ต้องทำให้คนรวยใช้เงิน ไม่งั้นคนจนอยู่ไม่ได้ถ้าคนรวยไม่ใช้เงินแต่คนจนยังเป็นหนี้สังคมอยู่ไม่ได้นี่เรื่องจริงค่ะ ที่นี่คนรวยมานะแม่ก็ ต้องเตือนว่าคุณต้องใช้เงิน คนจนมาแม่บอกว่า ต้องไม่เป็นหนี้ ธรรมะมันต้องเชื่อมได้อะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดไม่มีใครพบกับเราครั้งแรก เพียงแต่จำไม่ได้ว่าพบมาที่ไหนฟังไว้นะไม่มีใครอยู่กับใครที่เจอกันครั้งแรก แต่เราเนี่ยเคยสร้างกุศลมาด้วยกันจากนี้ไปอยู่กับใครอย่าให้เป็นอกุศลให้เป็นกุศลให้หมด ถ้าอยู่อย่างเป็นกุศลให้หมด แม่ใช้คำว่าบารมีของพระธรรมตรงนั้นน่ะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะมันจะขยายออกไปเรื่อยๆคนหนึ่งคนปฏิบัติธรรมคนหนึ่งคนปฏิบัติธรรมคนหนึ่งคนทำให้บ้านตัวเองเป็นที่ปฏิบัติธรรมคนอีกหนึ่งคนใช้แอเรียตรงนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรมมาที่ทำงานมันจะกลายเป็นอย่างนี้แม่จะบอกให้นะว่าไม่มีอัศวินในสังคมไทยที่จะทำให้สังคมไทยรอดนะคะ แต่มีเราทุกคนที่ทำให้สังคมไทยรอด เมื่อวานนี้แม่ได้ไปที่ห้องห้องหนึ่งที่พระบรมสารีริกธาตุเสด็จมากเลย เข้ามาหาแม่ว่าให้แม่ไปช่วยรับเอามาหน่อยเพราะแม่คิดว่าจะเป็นเด็กที่เกิดในโครงการจิตประภัสสรแทนที่เราจะรับขวัญเขาด้วยอย่างอื่นก็ให้เขามีคุณธรรม แล้วแม่ก็เห็นว่าความตั้งใจตอนนี้คนดีๆมันแพ็กกันมากเลยว่าเราจะช่วยอะไรกันได้บ้างที่จะทำให้สังคมดีขึ้น และแม่ก็อยากจะให้กำลังใจไว้นิดนึงว่าวันนี้อย่าคิดว่าเรื่องธรรมะเป็นเรื่องน่าเบื่อ ถ้าเธอเริ่มเบื่อกับสิ่งที่มันจะทำให้เธอเจริญเบื่อเป็นนิวรณ์เบื่อเป็นนิวรณ์นะฮะที่จะขวางกั้นความเจริญเสร็จแล้วทำให้ธรรมะเป็นเรื่องร่าเริงที่นี่เขาทำธรรมะเป็นเรื่องร่าเริง พอดีหนังสือการ์ตูนยังไม่เสร็จก็เลยยังไม่ได้ให้ถ้าอยากได้ไปเอาที่งานสัปดาห์หนังสือ การ์ตูน ความสุขเล็กๆในใจ น่ารักโอ้แล้วถ้าเผื่อใครอยากจะทำบุญนะคะ สร้างสาวิกาแม่ยินดีและถ้าใครอยากได้แอนิเมชันเมื่อกี้150ทำบุญหน่อยได้ป่ะฮะ เพราะเวลาทำทีมันเป็นล้านอะ อย่างน้อยมันจะได้มีแอนิเมชันชุดต่อๆไป แต่ถ้าใครยังไม่มีบทเพลงดังดอกไม้บานชุดที่1แม่แนะนำเป็นเพลงในรถเลยนะโดยเฉพาะเพลงตะกอนใจในแก้วน้ำในอัลบั้มชุดที่3จะเหมาะกับพวกเรามาก มากเลย เมื่อวานเขาเอาแอนิเมชันชุดที่4มาให้แม่ตรวจแม่ทำถวายในหลวงโอ้ประทับใจ เวลามีปัญหาขึ้นมาครั้งใดเนื้อเพลงมันพูดอย่างนั้นนะฮะ ฉันจะจ้องมองฟ้าไกลมีใครคนหนึ่ง ขนลุกไหมฮะ แต่พระองค์ท่านก็ชรามากแล้วนะ ไม่ควรเหน็ดเหนื่อยกับพวกเรามากไปกว่านี้แล้ว ฝากให้คิด ก่อนจะสายกว่านี้ ธรรมะเตือนสติทุกเรื่องในอัลบั้มชุดที่3สอนให้รักเป็นด้วยนะ ใครที่แบบเอาเรื่องกับคนที่รักได้ทุกเรื่องอะนะ เสียเวลารัก เสียเวลาจริงๆหรอก ช่วยกรุณา รักให้เป็นจะได้ไม่เป็นทุกข์ บ่ายวันนี้เดี๋ยวเขาสอนนอนภาวนาเดินเล่นแล้วแม่อยากให้ดูเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งที่ใกล้ตาย คือวันนี้ไหนๆก็ฮุกแล้วก็ฮุกเรื่องนี้เลยเกิดเกิดตายตายนี่แหละ จะได้แบบไม่ไปตายทั้งเป็นเรื่องจริงอ่ะใช่แม่สอนอะไรอ่ะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบถ้าเรารู้ว่าคนที่เราอยู่ด้วยตายไปกับเราทุกขณะอย่างตายทั้งเป็นเราจะภาคภูมิใจอะไร จริงไหมจูนลูกไม่จริงเราต้องบอกเป็นคนจริงไม่ใช่ไม่จริงก็คือเราต้องรู้มันจริงแล้วเราจะไม่ทำสิ่งเหล่านั้น ตอนนี้เนี่ยขายดีไหม ธุรกิจดีไหมคะ โอ้โห พอปฏิบัติกันเนาะ ก็อย่างน้อยอยู่ต่อหน้าใครไม่ทำให้ใครทุกข์ก็ปฏิบัติธรรมแล้วไงไม่หลงอารมณ์ มันชัดออก มันยิ้มแย้มแจ่มใส โอ้นี่ดีใจมากนะฮะที่จะเป็นบัณฑิตรุ่นแรก ขอเอาไฮโซมาคุยหน่อยได้ป่ะ แต่เป็นผู้หญิงทำงานที่ก็ทำให้เห็นว่าธรรมะทำให้เจริญรุ่งเรืองไง ใช่ เพชรยุพาเขาก็ มาช่วยแม่บ้างปะปาย ที่จริงตอนนี้แม่มีคนที่เป็นลูกศิษย์ในสื่อเยอะมากที่พร้อมจะชูสาวิกาออกไปและตั้งใจทำจริงๆเลยอยากให้เห็นว่าเราจะต้องดูแลโลกนี้ด้วยหัวใจ หัวใจของแม่เนี่ยคือหัวใจของธรรมนะธรรมะเป็นแม่นะสาวิกาสิกขาอะไรคือขอให้โลกนี้มีธรรมเป็นมารดาคือพระธรรมไงพระพุทธเป็นพ่อพระธรรมเป็นแม่ สังฆะก็คือหมู่สงฆ์สาวกคือทั้งสาวกสาวิกาเนี่ยเหมือนเป็นพี่ที่ช่วยกันเอาธรรมะกลับไปทำงานให้โลกนี้มันจาริกไปเพื่อประโยชน์และความสุข แม่รับรองได้เลยว่าเธอจะเป็นเศรษฐี เศรษฐีคือคนที่มีความสุขที่ได้ให้ และคนที่ให้เนี่ยแสดงว่ามีแล้วคนที่มีที่จะให้เนี่ยไม่จนหรอก แม่เมื่อวานนี้3จังหวัดชายแดนภาคใต้มากี่คนนะกี มุสลิม3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกคนแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้นะไม่ลงไปที่พื้นฐานจริงๆทางจิตใจ เอาบิ๊กบุ๊กมาสิกี เมื่อวานนี้คุณแม่แจกบิ๊กบุ๊กไปให้คน40องค์กรนี้ แต่จริงๆให้ปองส่งไปแล้ว เราทำมา1,000 เล่มเล่มหนึ่งทำถวายพระองค์ทีนอกนั้นให้กับปัญหาของสังคม คนก็มาช่วยกันเป็นเจ้าภาพ ขนาดแม่ทำงานพุทธนะคะเด็กในนั้นแม่ต้องใส่หน้าเด็กมุสลิม เพื่อให้หนังสือเล่มนี้มันเข้าไปถึงเด็กมุสลิมอะลูก พอใจมันเปิดกว้างวางอคติเนี่ยมันให้ได้ทั้งนั้นแหละค่ะแม้แก่สั้นศัตรูก็ไม่มีมันก็ให้ได้หมดแหละจริงไหม อันนี้แอนิเมชันชุดแรกน่ารักไหมคะมันต้องมีหนังสืออยู่ในใจของเด็กเขาเรียกว่า Big Book นี่บุฟองน้ำดังดอกไม้บาน Flower Boom เปิดไปเนี่ยนะคะ แอนิเมชันกบเมื่อกี้เนี่ยที่หัวเราะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เริ่ม ให้เด็กรู้ว่าเด็กเป็นปัจจุบันของแผ่นดินยังไง แม่ต้องใส่เนี่ยเด็กทุกสีผิว เนี่ย ถึงจะเอาเข้าบ้านมุสลิมได้ แต่ลมหายใจเดียวกัน ปกหลังเนี่ยเห็นไหม ซ่อนทุกเม็ด ที่จะทำให้คนไม่ต้องแยก เขารับไปใช่ไหมฮะตอนแรกเขายกมือสัก10 คน ตอนหลังพอเขาเห็นอย่างนี้นะฮะยกหมด เรายัดเยียดไม่ได้หรอกค่ะ ตอนแรกเราบอกให้ขอ10 คนพอเราบอกนี่ดูนะ คุณเอาเข้าไปที่ มัสยิดก็ได้ เพราะว่ามันมีเด็กทุกคน ดังดอกไม้บานจิตอ่อนโยนนะคะหายใจออกจิตผ่อนคลายเนี่ยค่ะก็แบบว่าทำให้เด็กเห็นเลยแล้วสอนให้เขาไปสอนกันเองพอหายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ดังดอกไม้บานจิตเบิกบานเราก็ให้เด็กภาวนาไปด้วยกันสุดท้ายเลยเนี่ยเราบอกว่าความหนักแน่นมันต้องมาจากความรู้ตื่นและเบิกบานการ์ตูนเนี่ย work มากเลยค่ะ เล่มละ499เราแจก แต่คนมีเงินไม่แจก แต่คนมีเงินมาซื้อแจกให้กับโรงเรียนที่ตัวเองอยากให้ไปอันนั้นนะทำแล้วแม่ก็คิดว่างานการ์ตูนมันเป็นงานอีกงานหนึ่งที่เราใช้คำว่าธรรมนิเทศผ่านสื่อสำหรับงานนี้นะคะงานสาวิกาสิกขาลัยมีวิชาหนึ่งชื่อธรรมนิเทศผ่านสื่อ แม่ได้ดุษฎีบัณฑิต ธรรมนิเทศ คือนิเทศศาสตร์ก็ใช้ทำงานนี้ไปเดี๋ยวตอนกินข้าวแล้วเราจะเปิดเพลงอัลบั้มชุดที่3ไปเรื่อยๆฟังไหม จะได้รู้ว่าเพลงธรรมะมันมีร็อกหน่อยๆยังไง แต่ก่อนใจในแก้วน้ำแล้วบอกคนดีของพ่อเป็นยังไง สุดท้ายเลยก็คือบัวเป็นผู้หญิงที่เราเขาตายแล้วนะคะบัวเป็นผู้หญิง อีสานคนหนึ่งรักลูกรักผัวมาก จะใช้แรงงานของตัวเองในต่างประเทศเพื่อเอาเงินมาให้ลูกผัว และให้ลูกเรียนพยาบาล ช่างกลและอะไรอีกก็ไม่ทราบ ผัวพิการ ผู้หญิงคนนี้ก็อาสาจะไปเป็นแม่ครัวได้เงินเดือน 40,000 บาท ที่ญี่ปุ่นแต่ปรากฏว่าทันทีที่ลงจากเครื่องบิน คือถูกหลอกไปอ่ะ ถูกจับเข้าซ่อง ยัดเยียดให้เป็นหนี้อีก2 ล้าน เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้ต้องนอนกับผู้ชายอย่างน้อย6 คนถึงจะเอาเงินใช้หนี้2 ล้านได้ และแม้แต่วันที่มีประจำเดือน ก็ต้องสอดสำลี ถ้าไม่นอนถูกทำร้าย นี่แม่คุยให้ผู้ชายฟัง เวลาผู้หญิง ที่เขานอนอยู่กับผู้ชายที่ญี่ปุ่นน่ะ จะเป็นการนอนที่ทรมานมาก นี่บัวเล่า เพราะมันไม่ธรรมดา ผู้หญิงคนนี้ก็นอนไปแค้นไป เพราะหนึ่งไม่สมัครใจ สองถูกกระทำความรุนแรงถ้าไม่นอน แล้วไม่สามารถพูดกับคนญี่ปุ่นได้เลย เพราะเธอเป็นผู้หญิงบ้านนอก3 เดือน คิดหนี แล้วมาม่าซังถูกฆ่าตาย มาม่าซังเป็นคนไทยด้วย ผู้หญิงคนนี้ดังมากนะคะ เป็นข่าวคึกโครมเลย มาม่าซังตายเนี่ย เขาถูกจับอยู่ในคุก5 ปี ต่อสู้ แต่มีคนส่งหนังสือสาวิกาของเราไปให้เขาอ่านในคุก รสนาโตสิตกูลมาหาเราเมื่อวันที่ 13 เมษายน ปี 2549 คุณแม่มีคนจะตายขอพบคุณแม่ เราถามนี่ คนจะตายทำไมต้องขอพบแม่ ก็บอก เขารู้จักคุณแม่ตอนอยู่ในคุก โอ้โห แม่หันเลยนะ แม่หันมาฟังเลย ทำไมอ่ะ ถูกหลอก วันนั้นนะแม่จำได้ว่า 13 เมษายนใช่ไหมฮะ แม่ก็ 14 ต้องไปถวายงานพระองค์ที แม่บอกยังไม่ตายได้ไหมรอ 15 แม่ไป มันไม่มีใครรู้ว่าจะตายไม่ตาย บอกมันไม่รู้อ่ะ คุณแม่มันจะตายอยู่แล้วอ่ะ เราก็บอกโอ้โห มันไปไม่ได้จริงๆ แม่ก็อธิษฐานจิต พอวันที่ 15 แม่ไป ผู้หญิงคนนี้แห้งแล้วลูก ปากแห้งตาไม่เปิดแล้วค่ะ แต่หูดี พอแม่บอกว่าคุณแม่ศันสนีย์มาเยี่ยมนะลูก น้ำตาไหล โอ้หูดี พอหูดีเนี่ยแม่สื่อสารเลย และแม่นำภาวนา ใช้มอร์ฟีนทุก3 ชั่วโมงอ่ะคนเนี้ย มันดิ้นมากเลย มันแขน ถูก แลกเปลี่ยนให้กลับมาเมืองไทย2 เดือนสุดท้ายก่อนตาย เพราะหมอเห็นว่าตายแน่ จึงอนุญาตให้อยู่ได้แค่โรงพยาบาลภูมิพล ไม่ให้ออก แต่ว่าอันเนี้ยคุณวิทยวัฒน์เอาออกรายการด้วยนะ แล้วเปิดหน้าแล้วเขาพูดมากเลย แต่แม่ไม่ได้ดู แม่ไม่รู้จักบัว แต่พอเขาชื่อบัวเนี่ย แม่ก็เลยพา ดอกไม้ในห้องพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ไปให้เขาอธิษฐานจิต บัวรอดได้เพราะแรงอธิษฐานที่จะเอาความพยาบาทออก จากวันแม่ไป10 วัน ช่วย4 ครั้ง ครั้งที่1 ครั้งที่2เนี่ยแบบตายตายตายแล้วนะคะ ครั้งที่2เนี่ย เดี๋ยวเห็นเลยว่าคนจะตายมันกัดฟันไง แต่ไม่ต้องกลัว เพราะเขาไม่ตาย ต้องนำภาวนาให้สังเกตว่าถ้ามือแม่แตะเนี่ยเขาสงบยังไงแต่พอแม่ปล่อยมือเนี่ยจิตมันกลับไปอยู่ที่กายเวทนาทางกายมันลุมเล้า แต่ถ้าเอาจิตมาอยู่กับการภาวนาเนี่ยนะคะเวทนาทางกายมีอยู่แต่ว่าไม่ครอบงำจิตโอ้น่าสนใจมากเลยเรื่องนี้สอนวิชาหนึ่งเรื่องเยียวยาผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะได้เรียนแน่นอน อันนี้ต้องเรียนเลยอันนี้ต้องทำเลย และที่สำคัญก็คือว่าบัวไม่ตายแล้วบัวลุกขึ้นมาช่วยผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วไม่ต้องใช้มอร์ฟีนอีกเลย ก่อนตายบัวส่งจิตมาลาแม่ โดยไม่ได้เอามือกดโทรศัพท์นี่ดูกำลังของจิต โทรศัพท์สว่างวันที่แม่เนี่ยออกจากห้องพระบรมตอนทุ่มครึ่งแม่อธิษฐานจิตทุกวัน ปรากฏว่ามันมีแสงสว่างเกิดขึ้นและแมสเสจของบัวเกิดขึ้นที่จอ ใจแม่ก็นึกถึงเอ๊ะบัว ตี 3วันนั้นหมอโทรศัพท์จากโรงพยาบาลว่าบัวเข้านอนตอนทุ่มหนึ่ง จอแม่สว่างตอนทุ่มครึ่ง บัว ตายวันนั้น ความกตัญญูส่งจิตมาลา ดู คุณธรรมแม่ตั้งชื่อ VCD อันนี้ว่า วันที่บัวบานเพราะเขาบานก่อน เขารอดได้เพราะเอาพยาบาทออกนะคะ แล้วเขาเอาพยาบาทออกเนี่ยแม่ยังต้องช่วยผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่พยาบาทบัวเพราะว่า บัวเนี่ยออกจากซ่องเนี่ยเพราะผู้ชายไทยไปเที่ยวแล้วเล่าให้ฟังว่าเขาทรมานยังไงผู้ชายไทยเลยช่วยบัวหนีไง แล้วผู้ชายไทยคนนั้นถูกจับด้วยเมียของผู้ชายไทยจึงพยาบาทบัวว่าทำไมเขาต้องเสียผัวเขา กับผู้หญิงโสเภณีคนนี้ แม่ช่วยบัวจนรอดแล้วเนี่ยนะบัวยังไม่ได้รับการให้อภัยจากทองเหลืองแม่ต้องพูดใส่จอทีวีเนี่ยไปให้ทองเหลืองว่าทองเหลืองอย่าให้บัวตายไปพร้อมกับความพยาบาทของทองเหลืองเลยนะลูกทองเหลืองเนี่ยมันเห็นแม่ในทีวี แม่เนี่ยอาศัย somebody ของแม่เนี่ยช่วยคนเยอะมากเลยนะ ทองเหลืองยกมือขึ้นมาแล้วบอกสาธุเขาต่อโทรศัพท์ให้ทองเหลืองพูดกับบัวเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะว่าพี่บัว ฉันให้อภัยพี่บัวแล้วนะเนี่ยเรื่องการให้อภัยนะลูกฉันให้อภัยพี่บัวแล้วนะ พี่บัวอย่านอนเจ็บป่วยอยู่กับความพยาบาทของฉันเลย เท่านั้นแหละค่ะบัวตายได้เลยอะ มันรอการให้อภัยมันให้อภัยคนที่เอาไปอยู่ในซ่องแล้วมันก็รออีกคนหนึ่งให้อภัยมันบัวไปเลย คนลุกนะ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู <coughs> แล้วแม่สอนละเอียดเลยเผื่อใครจะเอาไปใช้เพราะฉะนั้นเตือนว่าใครอย่าไปเยี่ยมคนป่วยแล้วไปพูดเรื่องงี่เง่า เลยนะหูดี เช่นหูมะเร็งเหรอเป็นไงมันเน่าแล้วเนี่ยจะรอดเหรอเอาออกไปนอกห้องเลยอย่าไม่มีอย่างนี้ เรียนคอร์สนี้แล้วจะได้ช่วยกันเป็นนะก็หวังว่าแม่จะได้เป็นประโยชน์แล้วก็ ยินดีถ้าใครจะใช้บริการของเราโดยการกลับมาที่นี่อีกแต่แม่เชิญชวนนะคะให้ทุกคนช่วยกันอดออมวันละเล็กละน้อยและสร้างประวัติศาสตร์คือสร้างกระแสอริยะร่วมกันทุกคนเป็นอริยะได้นะอริยะแปลว่าประเสริฐนะ อริยะชนคือชนที่ประเสริฐอริยะเนี่ยดูอย่างนี้นะหนึ่งมีความทุกข์เกิดขึ้นไหมมี ยังมีอยู่นะแต่ว่าไม่ทุกข์ด้วย และแก้ไขความทุกข์อย่างไม่ทุกข์นั้นเมื่อสงบเย็นและเป็นประโยชน์ต่อไปอันนี้คือกระแสอริยะ คนที่ไม่เป็นกระแสอริยะแต่เริ่มเข้าข่ายกระแสอริยะจะเป็นประเภทนี้นะหนึ่งมีความทุกข์เกิดขึ้น กลุ่มนี้เนี่ยนะคะลุกขึ้นมาดิ้นรนขนขวายแล้วพอสบายก็เรียนรู้ต่อ ส่วนกลุ่มที่ยังไม่เข้ากระแสอริยะเลยนี่คือเข้ากระแสแล้วนะคะไม่เข้าเลยคือ เวลาทุกข์มานะกลุ่มนี้เนี่ยไม่ดิ้นรนขนขวายงอมืองอเท้าอ้อนวอนของมงาย แล้วรอว่าวันหนึ่งจตุคามจะมาช่วย อันนี้ต่ำกว่ามนุษย์อีกกลุ่มที่เป็นมนุษย์คือพอทุกข์แล้วดิ้นรนขนขวายแต่พอสบายนอนเฉยไม่เรียนรู้ต่อ กลุ่มที่สามที่สี่น้อยกลุ่มที่สองเยอะกลุ่มแรกมากที่สุด พยายามขยับมาเป็นกลุ่มที่สามมีความทุกข์อาจจะยังอึดอัดอยู่บ้างดิ้นรนขนขวายพอสบายแล้วเดินทางต่อนะห้ามอยู่เฉยนะ ส่วนกลุ่มที่สี่เนี่ยเข้ากระแสเลย มีความทุกข์กายแต่ใจเช่นรถชนไม่ทุกข์ใจ ทุกข์กายไม่เจ็บแต่ไม่ทุกข์ใจ แล้วลุกขึ้นมาแก้ไข แล้วก็ เดินทางต่อสงบเย็นแล้วเป็นประโยชน์แม่ก็ฝากไว้ก็ได้ 2-3 เรื่องกินข้าววันนี้แล้วนึกถึงคนที่อยู่เบื้องหลังอาหารมื้อนี้ว่ามันมีหนึ่งฤดูกาลตอนนี้เราเริ่มปลูกข้าวนะคะเห็นรวงข้าวบ้าง เราพยายามจะทำที่เนี่ยให้เป็นการทำงานสร้างชุมชนอริยะที่พูดเรื่องกินยังไงไม่ทุกข์กินอยู่หลับนอนใช้น้อยสุขเยอะ ใช้เพื่อตัวเอง ให้มีชีวิตที่สงบเย็นและเป็นประโยชน์ทันทีแล้วก็อยากให้มองว่าเราทำงานด้วยบุญญาภาคีเปิดโอกาสใครมีมากให้มากใครมีน้อยให้น้อยแต่ให้ด้วยเจตนาที่ตั้งใจที่จะให้ตัวเองเข้าสู่กระแสของอริยะก็ขอบพระคุณมาก แม่ยังไม่ทันพูดเลยนะแม่ก็มีซองมาแล้วแม่ก็ให้พรก่อน เพราะว่าแม่จะมาแผ่เมตตาซองมาก่อนแล้วเห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้แม่ไปไหนเงินมันมาอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็ถามตัวเองว่า แม่เป็นสะพานที่แม่มั่นใจ แม่มั่นใจเลยว่าแม่เป็นเนื้อนาบุญแม่เป็นสะพานที่ไม่ผุเงินพวกนี้ไม่ต้องมาซ่อมสะพานอย่างแม่ ค่าใช้จ่ายในที่นี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนไม่ได้ใช้เงินบริจาคเลย เงินบริจาคช่วยคนที่จำเป็นจริงๆที่นี่ แน่ใจได้เลยค่ะ โปร่งใสตรวจสอบได้ แม่มีหน้าที่ก็คือสอนให้คนทุกคนรู้ว่าทุกข์มีไว้ให้เห็นไม่มีไว้ให้เป็น เปลี่ยนจากการเป็นทุกข์สู่การเห็นทุกข์เธอก็เข้ากระแสอริยะแล้ว เมสเสจสำคัญนะคะคีย์นี้เปลี่ยนจากการเป็นขึ้นไปสู่การเห็นเห็นโกรธไหมโกรธมาโกรธไปในหัวใจของเราไม่จมอยู่กับการผูกโกรธโกรธมีไว้ให้เห็นโกรธไม่มีไว้ให้เป็นเป็นอริยะแล้ว ง่ายๆเงี้ยทำนานนะฮะ ก็ต้องสร้างกำลังใจกันหน่อยก็เรียนรู้ด้วยกันก็ขอพระบารมีแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระบารมีแห่งพระธรรมและพระบารมีแห่งพระอริยสาวกสาวิกาทั้งหลาย จงคุ้มครองดวงจิตของเราท่านทั้งหลายให้รู้ตื่นและเบิกบานอยู่เนืองนิดมีชีวิตที่รู้เท่าทันปัจจุบันขณะด้วยความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ถ้าเหตุไม่ประมาทท่านจะรอดพ้นจากความทุกข์ด้วยการกระทำเช่นนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ